สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
สวัสดีค่ะ นี่คือ The Reporter ทุกเรื่องราวของข่าวกับนักข่าวตัวจริงกับดิฉันฐปณีย์ เอียดศรีไชยค่ะ The Reporter วันนี้จะปิดแฟ้มคดี 7 คนไทย และอิสรภาพของนายวีระสมความคิด หลังได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2557 คดี 7 คนไทยถือเป็นคดีประวัติศาสตร์การเมืองไทยและกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในหลายมิติ และกระทบกับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาร่วมย้อนรอยคดี 7 คนไทยและอิสรภาพของนายวีระสมความคิดเริ่มต้นจากก้าวแรกของ 7 คนไทยที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2553
แต่ตอนนี้กัมพูชายึดหมดแล้ว
ตอนนี้คนกัมพูชาอยู่ในนั้นหมด
นะครับ กัมพูชาทั้งหมดเลยครับนะเดี๋ยวเราเดินไปเราโดนจับแน่
นี่คือวินาทีที่นายพนิษฐ์วิกฤตเศรษฐ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ นายวีระสมความคิด แกนนำเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติและคนไทยทั้ง 7 คนถูกทหารและตำรวจกัมพูชาจับกุมขณะไปสำรวจพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตามการร้องเรียนของประชาชนว่ามีชาวกัมพูชาบุกรุกดินแดนไทย แต่เมื่อไปถึงบริเวณที่มีป้ายกัมพูชาก็ถูกจับกุมโดยทหารแจ้งว่าที่นี่คือบ้านโจ๊กเจยจังหวัดบันเตียเมนเจยของกัมพูชา
អយខាងគេនិយាយគ្នាធំធំឥឡូវគាត់ក៏
คนไทยทั้ง 7 คนจึงถูกควบคุมตัวไปยังกองบัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา กลายเป็นจุดเริ่มต้นคดี 7 คนไทย
Mr. Veera, why did you cross into Cambodian territory? Do you think you should have been arrested?
ในเวลา 8 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ศาลชั้นต้นประจำกรุงพนมเปญนัดไต่สวนกรณีที่ 7 คนไทยถูกจับกุมในคดีบุกรุกเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายที่ศาลประจำกรุงพนมเปญแห่งนี้ค่ะซึ่งด้วยหลักฐานคลิปวิดีโอ 5 มกราคม 2554 หลัง 7 คนไทยถูกจับกุมและถูกนำไปฝากขังที่เรือนจำเปลยซอแล้ว 7 วันทีมข่าว 3 มิติได้เดินทางไปเกาะติดเรื่องนี้ที่กรุงพนมเปญ และได้พบกับ 7 คนไทยครั้งแรกในวันที่ 6 มกราคม
ขณะทั้งหมดถูกควบคุมตัวมาไต่สวนที่ศาลชั้นต้นกรุงพนมเปญ
การไต่สวน 7 คนไทยเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา 19:30 น.ค่ะ ซึ่งศาลประจำกรุงพนมเปญนั้นใช้เวลาไต่สวนนานถึง 11 ชั่วโมง 30 นาทีด้วยกันนะคะ โดยที่ยังไม่อนุญาตให้ประกันตัว 7 คนไทย แต่ยัง
ภาพ 7 คนไทยในวิดีโอกลายเป็นพยานหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ทั้ง 7 คนไทยถูกตั้งข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายและเข้าเขตทหารโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่สำหรับนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ถูกตั้งข้อหาจารกรรมข้อมูลทางการทหารอีกหนึ่งข้อหา เพราะพบกล้องขนาดเล็กติดตัวเหมือนสายลับ ทำให้คดี 7 คนไทยจึงไม่ใช่แค่คดีหลบหนีเข้าเมืองธรรมดาแต่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและการเมืองระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลไทยในขณะนั้นที่มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในระดับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีทั้งปัญหาคดีปราสาทพระวิหารที่นายวีระสมความคิดเป็นแกนนำในการทวงคืนปราสาทพระวิหารและเคลื่อนไหวโจมตีรัฐบาลกัมพูชามาโดยตลอด ประกอบกับ1ใน7คนไทยที่ถูกจับกุมคือนายพนิษฐ์วิกฤตเศรษฐ์เป็นทั้งคนใกล้ชิดนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและขณะนั้นนายพนิษฐ์เป็นถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายกสิทธิ์พิรม การที่นายพนิษฐ์ถูกจับกุมพร้อมกลุ่มต่อต้านของกัมพูชาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเริ่มสั่นคลอนและกลายเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือแม้ในที่สุดนายพนิษฐ์จะได้รับการประกันตัวออกมาเป็น2คนแรกในวันที่ 13 มกราคม 2554 พร้อมกับนางนฤมลจิตวรัตนากลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติหลังถูกคุมขังในเรือนจำเปยซอ 16 วันก็ตาม ก่อนที่คนไทยอีก3คนประกอบด้วยเรือตรีแซมดินเลิศบุตรนายตายแน่มุ่งมาจนจากกลุ่มสันติอโศกนายกฎพลธรชุสนะเสวีคนขับรถของนายพนิษฐ์ได้รับการประกันตัวในวันที่ 18 มกราคม จนกระทั่งศาลชั้นต้นกรุงพนมเปญอ่านคำพิพากษาตัดสินจำคุก 5 คนไทยในวันที่ 21 มกราคม 2554 แต่ให้แขวนโทษหรือรอลงอาญาและปล่อยตัวกลับประเทศไทย ส่วนนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ยังถูกคุมขังในเรือนจำเปลยซอเพราะไม่ได้ลงนามขอให้พิจารณาคดีโดยเร็ว และทั้งสองมีข้อหาจารกรรมข้อมูลทางการทหารทำให้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ทั้งสองคนถูกตัดสินจำคุก 8 ปี นับจากวันนั้นทั้งสองคนจึงถูกจำคุกในเรือนจำเปยซอท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชาและนำมาซึ่งสงครามชายแดนไทยกัมพูชากรณีปราสาทพระวิหารครั้งรุนแรง มีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายในเดือนกุมภาพันธ์และเมษายน 2554 นายวีระและนางสาวราตรีจึงถูกขังลืมไปตามสถานการณ์ กระทั่งนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ได้รับพระราชทานอภัยโทษในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 ในโอกาสพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนโรดมสีหนุทำให้นายวีระได้รับการลดโทษ 6 เดือน
ทั้งหมดคือไทม์ไลน์การต่อสู้คดี 7 คนไทยในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา หลังจาก 6 คนไทยได้รับการปล่อยตัว นายวีระสมความคิดถือเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำเปยซอยาวนานถึง 3 ปี 6 เดือน 3 วัน The Reporter ช่วงหน้ามาติดตามประสบการณ์ชีวิตในเรือนจำเปยซอของวีระสมความคิด
สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
อิสรภาพของนายวีระสมความคิดหลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษและได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมทำให้คดี 7 คนไทยปิดฉากลงนายวีระสมความคิดก้าวออกจากเรือนจำเปยซอหลังถูกคุมขัง 3 ปี 6 เดือน 3 วันถือเป็นนักโทษทางการเมืองที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเปยซอยาวนานที่สุดดิฉันเป็นหนึ่งในนักข่าวไทยที่ติดตามคดี 7 คนไทย รวมทั้งคดีวิศวกรชาวไทย นายศิวรักษ์ชุติพงศ์ที่ถูกจับกุมในข้อหาสายลับที่กัมพูชาเมื่อปี 2552 ทำให้รู้จักเรือนจำเปยซอเป็นอย่างดี เช่นเดียวกับนายวีระสมความคิด ซึ่งได้เปิดใจถึงประสบการณ์ชีวิตในเรือนจำเปยซอหลังจากได้รับอิสรภาพ
1 กรกฎาคม 2557 นายวีระสมความคิดได้ก้าวออกจากเรือนจำเปรยซอโดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศเดินทางมาเยือนกรุงพนมเปญ และนำกรณีของนายวีระสมความคิด ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มอบหมายให้หารือกับสมเด็จฮุนเซน แต่ก่อนที่การสนทนาจะจบลงสมเด็จฮุนเซนนำพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษให้กับนายวีระสมความคิดมอบให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ก่อนที่วันรุ่งขึ้น 2 กรกฎาคมนายวีระสมความคิดได้รับอิสรภาพเดินทางออกจากกรุงพนมเปญ
เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ดี
อันนี้ถึงสนามบินละ ค่ะ
แต่จะดีมากถ้าได้เหยียบแผ่นดินไทย
นี่ <laughs> นอนที่สถานทูตเมื่อคืนเป็นไงบรรยากาศ
มันก็เหมือนโรงแรมนะ
ค่ะ แต่นอนห้องแอร์คืนแรกมัน
แล้วก็ที่นอนนุ่มๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เรายังไง มันแปลกที่อะนะ
ค่ะ
แต่จะบอกตื่นเต้นมันก็ไม่ตื่นเต้นนะเฉย
โหก็3 ปีนานไหม
ไม่รู้นะก็ไม่รู้สึกว่านานนะ
ก็ในตัวของเราเป็น ค่ะคุณวีระก็ได้ขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะตอนนี้
นายวีระสมความคิดเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตในเรือนจำเปรยซอระหว่างเดินทางจากกรุงพนมเปญมาอย่างกรุงเทพเขายอมรับว่าไม่ตื่นเต้น แต่ประหลาดใจกับอิสรภาพที่ไม่ทันตั้งตัว แต่ขณะเครื่องบินแตะรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมิ The Reporter เห็นสีหน้าของนายวีระเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
นิดเดียวนิดเดียว ให้กลับบ้านบ้างนะ อยู่ในคุกหลายปีแล้วนี่ทั้งคน
แม้ก้าวแรกเมื่อถึงประเทศไทยนายวีระจะถูกแจ้งข้อหาก่อการร้ายในคดีปิดสนามบินสุวรรณภูมิและถูกควบคุมตัวไปกองปราบปรามแต่มีมวลชนจำนวนมากมารอต้อนรับเต็มสนามบิน นายวีระได้รับการประกันตัวและที่แรกที่เขาเดินทางไปพร้อมกับมารดาและภรรยาคือสำนักสันติอโศก นายวีระมาพบสมณโพธิรักษ์ในฐานะลูกศิษย์และพบเพื่อนร่วมชะตากรรมทั้ง5คนไทย
ต้องดีใจเนี่ยนะได้กลับมาหาแม่นะซึ่งความจริงเนี่ยพวกเรารอกันมานานแล้วสำหรับคุณวีระเนี่ยนะ
ค่ะ คิดว่าจะจัดรวมรุ่น7คนไทยไหมคะพี่
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะเดี๋ยวต้องดู
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คิวรู้สึกจะยาวแล้ว
ค่ะค่ะ
<laughs> คิวจะยาวแล้ว
ค่ะ เปียกเป็นไงคะวันนี้ได้เจอพี่
ก็ดีใจแต่เมื่อวานแล้วครับ
ค่ะแต่ทราบข่าว
แต่เมื่อวานเย็นแล้วครับ
ค่ะ
big surprise มาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณนฤมลรวมถึงคุณราตรีซึ่งก็เป็น2หญิงที่ได้ร่วมชะตากรรมไปกับคุณวีระก็มาให้กำลังใจ ได้เจอกันวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ดีใจแทนอาจารย์นะพี่ราตรีคะ
ดีใจอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ดีใจสุดๆเลย
แต่ตอนเขาอยู่2 ปีผมก็ห่วง แต่พอเขากลับมาผมก็หมดห่วง
หมดห่วงอ่ะ
ก็คงเป็นความทรงจำที่ อาจจะเรียกว่าคงไม่มีวันลืมอะค่ะในชีวิต
ภารกิจสุดท้ายกับวันแรกของอิสรภาพวีระสมความคิดสิ้นสุดที่บ้านหลังนี้ บ้านที่มีนางวิไลวรรณสมความคิดผู้เป็นมารดาคอยต้อนรับลูกชายกลับบ้าน
นี่ เดินเข้าบ้าน
พี่สาว
แม้เรื่องราวของนายวีระจะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่นายวีระและมารดารับรู้ได้ตลอดเวลา 3 ปี 6 เดือน 3 วันในเรือนจำเปยซอ แม้ช่วง1 ปีแรกจะพบกับความทุกข์ แต่ในที่สุดคำว่ามิตรภาพคือสิ่งที่ครอบครัวสมความคิดยอมรับว่าพวกเขารับรู้ถึงสิ่งนี้จากชาวกัมพูชา
ไปนอนอยู่ใน เรือนจำอ่ะ
ในคุก
ในคุกอ่ะเออนอนอยู่ในคุกในห้องสี่เหลี่ยมๆ
ในคุก เล็กๆมีสัตว์
อืมกับ
เยอะแยะ <laughs> เหมือนสวนสัตว์ย่อมๆ
ตอนก้าวประตูที่ขับรถออกจากตรงเรือนจำเปยซอพี่ตอนนั้นมันมืดหรือยัง
ประมาณ6 โมงกว่าแล้วนะออกมาครับผมก็ไปบ้านของผู้คุมที่ดูแลผมมาตลอด3
ค่ะ
ปี 6 เดือน 3 วันนะสนิทกับเขามากเขาดูแลเป็นองครักษ์ประจำตัวผมเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาเพิ่งปลูกบ้านอยู่เขาก็ขอให้ผมไปเที่ยวบ้านเขาเพราะว่า ผู้คุมทุกคนเขารักผม
ค่ะ
นะ เราเหมือนเพื่อนเลยไปเยี่ยมบ้านเขานะครับเขาดีใจมาก <laughs> ครับเขาดีใจมาก
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผมก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ไปเลย
จริงเหรอคะอ่า
แล้วก็ท่านทูตก็นั่งรถตู้ตามไปรับผมที่บ้านเขา
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ก็ลงไปถ่ายรูปกับครอบครัวเขาครับผมมีความรู้สึกที่ดีนะครับกับประชาชนกัมพูชานะครับผมไม่เคยคิดว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นศัตรูอะไรกับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ผมอยากเห็นเราอยู่กันนะครับ ด้วยความสงบนะครับเรามาร่วมกันพัฒนานะครับประเทศนะไปด้วยกันนะครับอะไรที่ มันจะเป็นการทำให้กระทบกับความสัมพันธ์ของประเทศเนี่ยผมว่าเราอย่าทำเลยครับนะ
ตอนนี้แม่ก็ขอบคุณ คนกัมพูชาที่แม่ไปนะเขาดูแลแม่ดีต้อนรับแม่ดีเลย
อืม
เป็นมิตรกับแม่
ค่ะ
มีความอบอุ่นมีความเป็นมิตรหมดเลยเพราะฉะนั้นในใจแม่แม่จะไปโกรธไปเกลียดใครไม่มีเลยนะคะ
แม้คดี7คนไทยและอิสรภาพของนายวีระสมความคิดจะปิดฉากลงแล้ว แต่ความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผย เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเช่นกันว่า เรื่องนี้จะจบลงแบบ happy ending หรือจะเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ยังเป็นหนังยาวที่ต้องติดตามกันต่อ
อิสรภาพของนายวีระสมความคิดจบลงท่ามกลางความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่นายวีระคาดหวังว่าทั้งสองประเทศจะแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างสันติวิธี นี่คือ The Reporter ทุกเรื่องราวของข่าวกับนักข่าวตัวจริงกับดิฉันฐปณีย์ เอียดศรีไชย พบกันทุกวันอาทิตย์ 21:45 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา